ในระบบของจีนเนี่ย ความสำคัญที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่พรรคคอมมิวนิสต์จีน นะครับมันไม่อยู่ที่ฝ่ายบริหารราชการแผ่นดินนะฮะ คือจีนเนี่ยมันมีการแยก การปกครองประเทศจีนออกเป็น2ระดับ ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ การประชุมของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในหลายๆระดับ นะครับ พรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยทุก5ปีเขาจะประชุมนะฮะ เขาเรียกว่า The National Congress เนี่ยนะฮะทุก5ปีจะประชุมครั้งหนึ่ง นะครับอันนั้นสำคัญมากเลยนะครับเพื่อนำไปสู่การกำหนดนโยบายต่างๆทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองการกำหนดตัวบุคคลในระดับพรรคเพราะว่าที่จีนเนี่ยพรรคบริหารรัฐบาล นะครับไม่ใช่รัฐบาลบริหารพรรคนะพรรคเนี่ยบริหารรัฐบาลนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยนะฮะ มาจากการแต่งตั้งของพรรค นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเพื่อให้มันมีขบวนการของระบบที่เป็นระบบเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันก็จะต้องมีสภาต่างๆขึ้นมา endorse นะครับตัวอย่างเช่นการประชุมครั้งเนี่ยมันมี2สภาประชุมพร้อมกันนะฮะไล่เลี่ยกันเลยห่างกันแค่วันเดียวนะก็คือเป็นสภาที่ปรึกษากับสภาประชาชน สภาประชาชนก็คือ National People Congress เนี่ยนะฮะ สภาประชาชนของจีนเนี่ยมันก็เหมือนสภา รัฐสภาของประเทศต่างๆทั่วไปนั่นแหละ ก็คือสภานิติบัญญัติ พูดง่ายๆเลยนะครับนะ หน้าที่ของสภาประชาชนจีนเนี่ย ซึ่งแตกต่างกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็คืออะไรครับ ก็คือว่าสมาชิกของสภาประชาชนร่วม 2,900 คน 2,900 คนที่มาประชุมกันครั้งนี้นะฮะที่จะประชุมกันประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะ มัน ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นสมาชิกพรรค เป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้ นะครับฉะนั้นผู้เข้ามาร่วมประชุมก็จะมีทั้งอะไรครับทั้งคนที่เป็น ฝ่ายการเมืองเองนะครับฝ่ายธุรกิจ ฝ่ายประชาชนฝ่ายแรงต่างที่เป็นตัวแทนเข้ามานะครับนะ ตัวแทนของชนกลุ่มน้อยเพราะจีนมีต้องทั้งหมดต้อง55เผ่าใช่ไหมฮะมันก็จะมีชนกลุ่มน้อยเผ่าต่างๆนี่เข้ามาเป็นตัวแทนด้วยต่างๆด้วย นะครับฉะนั้นหน้าที่ของสภาประชาชนเนี่ยก็คือหนึ่งคุณไม่ต้อง ว่าคุณจะต้องเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เสมอไป เพราะจีนเนี่ยนะครับประชากร 1,400 กว่าล้านคนเนี่ยเขามีสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์อยู่90กว่าล้านคนประมาณ95ล้านคน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นได้นะครับมันจะต้องโอ้ผ่านกระบวนการกลั่นกรองมากเลยนะครับครับฉะนั้นแล้วเนี่ยสภาประชาชนจีนเนี่ย จะประชุมกันทุกปีก็คือในต้นเดือนมีนาของทุกปี นะครับ หน้าที่หลักๆก็คืออะไรครับก็คือหนึ่ง รับรู้ การรายงานผลงานในช่วงปีที่ผ่านมาของรัฐบาล ซึ่งทำไปเมื่อเช้านี้นะครับ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องที่สองกันเลยครับ ก็คือการ endorse เรื่องที่รัฐบาลจะทำในปีใหม่นี้ก็คือปี 2024 เนี่ย ว่ารัฐบาลจะทำอะไรบ้าง นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย หน้าที่ของสภาประชาชนก็คือการให้การรับรอง ว่าสิ่งที่รัฐบาลเสนอมานี่นะครับนะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ส่วนการรับรู้ก็คือสิ่งที่รัฐบาลได้แถลงการไปตั้งแต่ปีที่แล้วจากการประชุมสภาประชาชนในช่วงมีนาคมที่เหมือนกันนี่นะฮะก็คือปี 2023 เนี่ยเขาก็ได้แสดงมาว่าผลงานของเขาเป็นยังไงต่างๆเป็นยังไงนะครับมีจุดไหนบ้างที่มันบรรลุบางจุดไหนบ้างที่ยังไม่ได้บรรลุอะไรต่างๆนี่เป็นต้น และข้อสำคัญก็คือการเสนอไอ้ นะครับร่างแผน พัฒนาเศรษฐกิจสังคมปีใหม่ก็คือปีปัจจุบันปี 2024 เนี่ยนะอันนี้สำคัญมากไอ้ที่เขาตั้งเป้าไว้ว่า GDP อาจจะโต 5% ก็คือไอ้แผนใหม่นี่แหละปี 2024 นะครับนะครับนั่นคือหน้าที่หลักของสภาประชาชนแต่ไม่ใช่แค่นี้นะครับ หน้าที่ของสภาประชาชนก็มีหน้าที่ รับรองกฎหมายและก็ตากฎหมายครับ ก็เหมือนหน้าที่ของรัฐสภาทั่วไปสภาผู้แทนนี่นะฮะ ก็คือจะต้องมีการเสนอกฎหมายอันนั้นต่างๆถ้ารัฐบาลต้องการเสนอกฎหมายเนี่ยออกมานะครับเพราะรัฐบาลที่เป็นฝ่ายบริหารเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะนำไปสู่การร่างกฎหมายต่างๆออกมาด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าคุณจะร่างออกมาตามอำเภอใจไม่ได้ไง ร่างแล้วจะต้องได้รับการ approve หรือว่าได้รับการรับรองจากสภาประชาชนนะครับนะ แล้วก็ข้อสำคัญที่เลยครับหน้าที่ประการต่อมานอกจากการรับรองการตรากฎหมายต่างๆทำหน้าที่เป็นสภานิติบัญญัติแล้วเนี่ย ก็ยังมีหน้าที่ในการแต่งตั้งบุคลากรชั้นสูงของรัฐบาลจีน ที่ไม่เกี่ยวพันกับพรรคคอมมิวนิสต์จีน นะครับก็คืออะไรครับหนึ่งตำแหน่งประธานาธิบดีคุณต้องได้รับการแต่งตั้งจากสภาประชาชน ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตำแหน่งรองประธานาธิบดีตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับต่างๆรองนายกรัฐมนตรีต่างๆรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆตำแหน่งเทียบเท่ากับรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยนะฮะ จะต้องได้รับการแต่งตั้งนะครับหรือว่ารับรองจากสภาประชาชนคุณจึงสามารถที่จะทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินได้นะครับ ฉะนั้นที่ผมกล่าวมาเนี่ยคือหน้าที่หลักๆของสภาประชาชน ที่เขาจะใช้ประชุมกันในช่วงเวลา1สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับนะฮะคำถามว่ามันเป็นตายางหรือเปล่านะครับอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่รู้กันทั่วไป ว่านโยบายต่างๆของจีนเนี่ยมันออกมาจากพรรคเนี่ยนะฮะนอกจากทุก5ปีเขามีการประชุมใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับนะที่เรียกว่า National Congress เนี่ยนะฮะนะครับPeople Congress เนี่ยนะฮะแล้วนี่นะครับ สภา พรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ประชุมกันทุก5ปีเนี่ย เขาจะแต่งตั้งหน่วยงานหนึ่งขึ้นมานะครับมีชื่อว่าคณะกรรมการกลางของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ก็คือ Member of the Central Committee ของ Chinese Communist Party นะครับซึ่งก็มีทั้งตัวจริงตัวสำรองอยู่ประมาณสัก200กว่าคน นะครับคนกลุ่มนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าจะประชุมกันบ่อยๆนะครับและแค่นั้นไม่พอนะครับคน200กว่าคนซึ่งเป็นทั้งตัวจริงและตัวสำรองในคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ย ยังมีหน้าที่ในการ เลือกสรรนะครับ คนขึ้นมาอีก24คน ที่เราเรียกว่าคณะกรรมการของ Politburo Politburo เนี่ยย่อมาจากคำว่า Political Bureau นะครับที่เราแปลเป็นภาษาไทยว่ากรมการเมือง ก็คือคณะกรรมการกรมการเมือง24คนนี่สำคัญมากนะฮะ และแค่นั้นไม่พอครับ ยังแต่งตั้งจาก24คนนี้ดึงออกมาเหลือ7คน นะครับที่เขาเรียกว่า Standing Committee of the Political Bureau หรือว่า Standing Committee of the Politburo นะฮะก็คือนะครับคณะกรรมการประจำของกรมการเมืองของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะซึ่งก็จะมีตัวของ นะครับตัวของ เลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนก็คือสีจิ้นผิงเนี่ยนะฮะ มีหน้าที่สำคัญที่สุดนะครับนะแล้วก็มี กรรมการประจำอีก6คน นะครับรวมเป็น7คนและ7คนนี้ก็มาจาก24คน และ24คนมาจากไหนครับก็มาจาก200กว่าคน ที่กล่าวถึงนะฮะ200กว่าคนมาจากไหนครับก็มาจากการประชุมใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนทุกๆ5ปีนะครับก็มาประชุมกันสักผมว่าประมาณสัก 2,000 ประมาณหลายพันคนนะฮะนะครับที่เป็นพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่เลือกสรรขึ้นมาตามสายงานของเขาเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยมันจะมีหน่วยงานพรรคเนี่ยประจำอยู่ทั่วทั้งประเทศจีนเลยเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 3-4 ล้านหน่วยงานพรรคนะฮะนะครับเช่นมหาวิทยาลัยก็มีหน่วยงานพรรคคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยก็มีหน่วยงานพรรคนะฮะบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนมีหน่วยงานพรรคทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นอาลีบาบาหัวเว่ยนะครับเทนเซ็นพวกนี้นะฮะมันก็จะมีคณะ ก็จะมีหน่วยงานพรรคประจำบริษัทนั้นนะฮะและหน่วยงานพรรคเนี่ยนะครับก็มีหน้าที่ในการเลือกสรรคนตามขึ้นมาตามลำดับขั้น เพื่อมาประชุมใหญ่คณะกรรมการ ประชุมใหญ่สภาของพรรคคอมมิวนิสต์จีนทุก5ปีแล้วก็เลือกตั้งคณะกรรมการกลาง นะครับฉะนั้นงานประจำเนี่ยมันจะอยู่ที่คณะกรรมการกลางที่เป็นงานที่บริหารพรรคนี่นะฮะนะครับที่กำหนดนโยบายอะไรต่างๆออกมาเนี่ยนะฮะและคณะกรรมการกลางก็จะมี24กับ7คนที่ผมพูดถึงนี่นะฮะนะซึ่งขึ้นไปเป็นยอดพีระมิดนะฮะฉะนั้นไอ้งานต่างๆเนี่ยมันจะออกมาจากหน่วยงาน ที่ว่านี้นะครับนะครับแล้วเนี่ยจึงส่งเข้าไปให้สภาประชาชนเนี่ย endorse ภายใต้คำปรึกษาจากอะไรครับจากอีกสภาหนึ่งก็คือสภาที่ปรึกษาที่ประชุมล้อกันไปที่เราเรียกว่า two session นี่นะฮะก็คือประชุมสองสภาเนี่ยนี่คือระบบของจีนของเขานะครับนะ